ดีตเมียไปแจ้งตำรวจนั้น
เออ
อดีตสามีคนนี้ยิงแม่ยายหรืออดีตแม่ยายที่นอนติดเตียงอยู่ตายไปเลยค่ะ
ครับ เอา
โอ้โหอันนี้เป็นเรื่องที่ถือว่าคลั่งหรือเปล่าอะไรมาระหว่างที่จะมาง้ออดีตเมียเนี่ยนะคะอดีตเมียก็คือคุณมาริวันแล้วกันแล้วก็คุณสมพรค่ะเป็นอดีตสามีที่จะมาง้อนี่ตำรวจลงพื้นที่เลยค่ะชาวบ้านเขาแจ้งว่าเนี่ยสมพรมายิงแม่ยายมาริวันนะคะแม่ยายก็คือคุณบุญมาค่ะเป็นแม่ยายของนายสมพรนี่แหละเป็นแม่ของคุณมาริวันอีกที่นอนติดเตียงอายุแปดสิบปีแล้วค่ะพอยิงไปก็เสียชีวิตคาที่ค่ะตอนนี้ตำรวจพยายามจะเก็บหลักฐานไปค่ะไปสอบถามผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์คนอยู่ที่เหตุการณ์นี้นะคะคือกำนันด้วยกำนันวิลยาค่ะกำนันก็บอกว่าอีฉันอยู่ในเหตุการณ์เลยตอ้นแรกเนี่ยสมพรมามางง้อคืนดีแต่นิสัยเหมือนเดิมค่ะอารมณ์รุนแรงจะมาตบมาตีมีปืนด้วยทางมาริวันเองก็กลัวค่ะแอบดอดไปแจ้งตำรวจอย่างที่รายงานไปนะคะ
อืม ครับ อืม อื ม ครับ โอ อืมครับ
ทุกคนก็เห็นดีเห็นงามว่าเดี๋ยวตำรวจมาจับค่ะแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นคือแม่บุญมาโดนยิงตายแล้วสุดท้ายตำรวจมาล้อมบ้านไว้ค่ะมาล้อมบ้านสมพรสติแตกค่ะจนสามทุ่มสมพรขึ้นไปชั้นสามค่ะขึ้นไปชั้นสองนะคะขออภัยเสร็จแล้วมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดค่ะปั้ง
โอ้ อื
ตำรวจบุกเข้าไปสมพรยิงตัวตายเรียบร้อยนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคนก็พูดกันเยอะแล้วค่ะว่ามันเกิดจากปัญหายาเสพติดอีกแล้วแล้วนี่คือคุณมาริวันนะคะที่ทำใจไม่ได้เลยอดีตสามีมายิงแม่ที่ติดเตียงค่ะพูดอย่างเดียวโอ้ยไม่น่าเกิดขึ้นเลยฉันเป็นคนผิดเองรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนผิดเนื่องจากว่าปล่อยแม่ไว้คนเดียวระหว่างที่อดีตสามีมางุ่นง่านหรือว่ามาบ้าคลั่งอยู่ในบ้านค่ะก็เป็นลมล้มพับไปเลยนะคะตอนนี้ตำรวจก็พยายามจะหาหลักฐานแต่หลักฐานที่ตำรวจพบเจอนะคะตำรวจบอกว่าเป็นไปได้ค่ะว่าที่นายสมพรนั้นไม่ได้มีเจตนายิงแม่ยาย
มครับ โอ้ อืม นะ อืมครับ เออ อืม อืมครับ โอ้ อืม
อาจจะเป็นปืนลั่น
เออครับ
อ๋อเพราะว่าสติสตังไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วค่ะอาจจะฉี่ม่วงแล้วก็เสพยาบ้าไปเยอะปืนอาจจะลั่นใส่อดีตแม่ยายเสร็จแล้วก็ขึ้นไปชั้นสองทำใจไม่ได้คิดไม่ตกค่ะเลยยิงตัวตายช่วงสามทุ่มในเวลาต่อมานี่คือคุณมาริวันนะคะเดินไม่ไหวเลยคือขาเขออ่อนหม้ดเลยเสียใจมากๆทุกคนพูดตรงกันว่าตำรวจจับไปก็ดีแล้วค่ะคนที่เสพยาอยู่ในหมู่บ้านและเห็นไหมนี่คือตัวอย่างถึงแม้ว่าจะตายเองแต่
อา อืม เออครับ อื ม เออครับ โอ อืม ครับ เออ
ยาบ้าระบาดเยอะเหลือเกิน้
โอ ครับ
ในหลายๆหมู่บ้านนะคะอยากให้เข้มงวดเกี่ยวกับปัญหายาเสพติดเพราะมันไม่ใช่แค่ปัญหายาเสพติดค่ะ
อืม
ปัญหาสังคมปัญหาอาชญากรรมทุกอย่างตามมา
เออ ทุกอย่างครับอ้าวเป็นเรื่องใหญ่นะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือว่า ทั้งสองเลยครับไม่ว่าจะเป็นยาบ้าหรือมีอาวุธปืน
นั่นน่ะสิ
วาระแห่งชาติหมดเลย
โอ้โหเนี่ย
นะอ้าว ดูข่าวกันต่อนะครับความสุขควันหลงวันลอยกระทงแต่พี่น้องที่จังหวัดนครพนมไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะครับตื่นเต้นซะต่างหาก
โอ้โหก็พลุขนาดนั้นน่ะ
ขณะที่มีการเปิดประเพณีลอยกระทงอย่างเป็นทางการ จุดพลุเลยครับแต่ปรากฏว่าพลุมันระเบิดตูมตามมากครับ
โอ้ยเจ็บระนาวเลย
ท่านผู้ชมจะได้ดูภาพข่าวนะครับเห็นไหมฮะจุดบริเวณด้านหลังตูม
โว้ย
นี่ครับ
ตอนแรกก็สวยดีเอ้า
ตูม
โอ้โห
คนอยู่บริเวณด้านหน้า
หนีไม่ทัน
แล้วก็อยู่บนเวทีไม่ได้เห็นอะไรละครับเพราะว่ามีการจุดอยู่บริเวณด้านหลัง ปรากฏว่าด้านหน้าก็ไม่รู้เรื่องครับก็ทำพิธีเปิดอย่างเดียวนะครับเฮ้เฮ้สนุกสนานแต่ปรากฏว่าไอ้ตุ้ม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 เนี่ยทำให้คนบาดเจ็บไปสิบสองคนครับเนื่องจากว่าพลุระเบิด
โอ้โห
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับท่านนายกเทศมนตรีนครพนม คือคุณนิวัฒน์จิริยะวิริยะจนบุญญาครับสั่งตรวจสอบด่วนเลยบอกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับมันเกิดจากอะไรนี่เป็นภาพที่มีการแชร์กันตามมานะครับว่าหลังจากที่ตูมตามเมื่อสักครู่นี้มีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยสิบสองคนนำตัวส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วก็คนก็วิ่งหนีควันก็กระจุยกระจายตามภาพที่ปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ ขณะที่เปิดงานอย่างเป็นทางการอยู่บนเวทีประธานก็ว่าไปแล้วแต่มันตูมตามอยู่ด้านหลังแสดงว่าผู้จัดงานเนี่ยนำพลุมาจุดหรืออย่างไรนายกรัฐมนตรีนายกเทศมนตรีบอกนะครับบอกว่าไม่ใช่ครับ ไม่ใช่เจ้าภาพจัดงานนำพลุมาครับแต่เป็นภาคเอกชนเขาเตรียมพลุมาเสริมเพื่อให้เกิดความยิ่งใหญ่อลังการตื่นเต้นตูมตามตูมตามมันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เพราะฉะนั้นนายกบอกว่าจะต้องมีความรับผิดชอบเบื้องต้นก็ต้องรับผิดชอบเองก่อนละครับก็คือว่าไปเยียวยาผู้ที่บาดเจ็บแต่ต้องตามต่อไปนะครับว่าพลุภาคเอกชนนี้มาแบบไหนถูกต้องไหมใครเป็นคนรับผิดชอบใครเป็นจุดทำให้คนนี่ครับนอนเจ็บอยู่ตรงนี้
อ๋อ โอ้โห
นะฮะอันนี้เจ็บเล็กน้อยนะครับนำตัวส่งโรงพยาบาลไปทั้งหมดแต่ถ้าเป็นภาษาพูดนะครับก็ว่าหูดับนี่นะ
โอ้
คงจะมีเยอะละเออ
ใช่ค่ะก็ไฟเป็นลูกๆแบบนั้นเลยน่ากลัวนะคะดีที่เป็นพื้นที่เปิดไม่งั้นเดี๋ยวไฟไหม้กันอีกนะคะ
โอ้ครับเออ อืมครับ
ช่วงนี้หลายคนไปลอยกระทงก็ยังพูดคุยกันอยู่ในโซเชียลไปลอยกระทงที่ไหนอะไรยังไงคุณสุวิทย์ไปที่ไหนมาคะ
เออ เออครับอ่าไม่ได้ไปที่ไหนแล้วครับกระทงเดี๋ยวกระทงหลงทาง
อืม โอ้โห
อืมอยู่ในห้องส่งวิทยุเมื่อวานเนี้ย
อืมอย่าบอกนะลอยคืนหนึ่งสามสี่รอบอะคุณสุวิทย์อะแหมกลัวรถไฟชนกันจริงๆนะคะไปดูคนไปลอยกระทงแต่กลับมาเจอเซอร์ไพรส์ค่ะพ่อค้าขนมจีนไปลอยกระทงกับลูกกับเมียกลับมาโจรยกเขาหมดบ้านเลยเอาไปเป็นแสนเลยค่ะเป็นอุทาหรณ์เตือนกันไว้นี่บ้านเดี่ยวหลังนี้นะคะที่จังหวัดอุดรธานีค่ะที่บ้านถ่อนน้อยตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีตำรวจต้องลงพื้นที่ไปค่ะเพราะว่า
อืมครับ เออ อ้าว เจออะไรครับ อ้าวโอ้ยครับ อืม อืมครับ เออ
คุณน้าสิงหาค่ะมาแจ้งความว่านี่ผมไปลอยกระทงแป๊บเดียวกลับมานี่เปิดประตูมาโอ้โหโดนยกเขาเอาอะไรไม่รู้มางัดพองัดแงะเสร็จเปิดเข้าไปของในบ้านมีเยอะค่ะมีเงินสด
อืมครับ เออ
สองหมื่น กว่าบาทมีสร้อยทองอีกหลายบาทเลยค่ะ
อืมครับ
รวมทั้งหมด หนึ่งแสนสี่พัน บาทค่ะมันเอาไปหมดเลยแต่ก็น่าแปลกใจอยู่นะคะว่ามันรู้ได้ยังไงว่าของอยู่ตรงไหนหรือคนไปหมดทั้งๆที่ไปก็ไม่นานค่ะพาลูกเมียไปลอยกระทงแป๊บเดียวค่ะและตัวเองนะก็มีหน้าที่ขายขนมจีนอยู่ในตลาดเพื่อนฝูงก็เยอะอยู่พอคืนวันลอยกระทงพ่อตาก็ไปออกไปข้างนอกก็ไปรับเมียมา
เออ อืมครับ
มาแวะมาปุ๊บเออออกจากบ้านไปก็ไปลอยกระทงตามปกติค่ะแต่ตัวเองรู้สึกตลอดเลยว่าตามันกระตุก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 ค่ะ ตากระตุกเนี่ยมันไม่ดีแน่แหละตั้งแต่ตอนเกี่ยวข้าวแล้วยังนึกในใจเลยโอ้โหสงสัยวันนี้ทะเลาะกับเมียแน่เลยตากระตุกขนาดนี้
อืม ครับ เออ
แต่ไม่ใช่ค่ะกลับมาบ้านสภาพเป็นแบบนี้เลยผลของตากระตุกก็เป็นไปได้นะคะพี่เขาก็มีความเชื่ออย่างนั้นค่ะและช่วงสองสามวันที่ผ่านมาหมามันเห่าตลอดเป็นไปได้ว่ามีคนแอบมาดูลาดเลาก่อนแล้วแล้วก็รอว่าไปลอยกระทงเมื่อไหร่จะแวะเข้ามาข้นของออกจากบ้านไปค่ะพี่ราตรีนะคะภรรยาก็บอกว่าหมดเลยสร้อยฉันสร้อยข้อมือสร้อยทองพระเลี่ยมทองหายไปในเก็บมา
โอ้ครับ อ๋อ โอ ครับ โอ้ครับ
สามสี่ ปีกว่าจะได้พอได้มาปุ๊บมีคนเอาไปซะแล้วขนาดแอบไว้ในตู้เสื้อผ้ามันเห็นได้ยังไงก็ไม่รู้ค่ะหรือจะมาสังเกตการอยู่นานแล้วตอนนี้ตำรวจก็บอกว่าน่าจะเป็นคนรู้จักละค่ะที่ทราบความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาชุดสืบสวนสอบสวนก็ไปหาภาพกล้องวงจรปิดไปดูซิว่ารถใครมาเข้าๆออกๆในช่วงเวลาที่พี่เขาไปลอยก้ระทงนะคะอันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์กันเดี๋ยวนี้รู้หน้าไม่รู้ใจเนาะ
อื ม โอ้ ครับ โอ ครับ เออ
มันเอาอะไรไม่รู้มางัดป๊อกเดียวค่ะเข้าไปในบ้านได้เลยแม้ว่าพี่เขาล็อกบ้านไว้แล้วนะคะ
อื ม ครับ โอ้แน่ๆโอ้ระวังนะครับโจรนะอืมตากระตกตากระตกนะครับโบราณก็มีความเชื่อโดยเฉพาะคนภาคอีสาน
เนี่ยหมาก็เห่าแต่ก็ไม่รู้ใครค่ะ คุณเป็นบ้างไหมอ่ะ อืม
อุดรธานีใช่ไหมครับเมื่อสักครู่
ใช่ค่ะ มันไม่ดีเหรอลางร้าย
ถ้าพูดภาษาอีสานก็คือว่ากระตุกนะครับมันก็คือว่ากระตุกทั้งซ้ายทั้งขวาบางคนก็กระตุกสองข้าง
อ๋อ
นะตุกซ้ายนะครับมันจะได้หัวเราะกับกระตุกขวาจะได้ร้องไห้
ค่ะ อ้าวเหรอ
ก็สุดแท้แต่นะครับความเชื่อ
อืมแล้วเวลาเจอสาวๆคุณกระตุกข้างไหนคะ
เออครับ <laughs> ไม่มีอะไรกระตุกหรอกครับ
อ๋อ <laughs> ไม่มีเลยเหรออืม
ดูข่าวกันต่อไปนะครับเรื่องของความเร็วอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่วี่ทุกวันนะครับแต่มอเตอร์ไซค์มันแรง ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นครับซ้อนท้ายกันมาผู้ชายกับผู้หญิงปรากฏว่าหลุดชนฟุตบาทแล้วก็ไปชนกำแพง
อือฮึ
ร้านปั๊มปั๊มแก๊สครับอันนี้ท่านผู้ชมดูภาพข่าวไปแล้วกันนะครับเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเมื่อวันนี้เองครับ นี่นะบริเวณ ปั๊มแก๊สนะครับอยู่ที่ริมถนนแสงชูโตฝั่งขาเข้าตัวเมืองอำเภอท่ามะกาหมู่ที่สี่ตำบลท่ามะกาจังหวัดฉะเชิงเทราครับเห็นไหมมอเตอร์ไซค์คันนี้แรงครับ นี่นะ Honda Versa สามร้อยห้าสิบซีซีครับสีแดงดำทะเบียนกรุงเทพมหานคร
อืม
ปรากฏว่านะครับนี่ขับมาผู้หญิงเนี่ยครับขับเป็นเออผู้ผู้หญิงเป็นคนซ้อนผู้ชายเป็นคนขับขี่เนี่ยจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่ท่ามะกานะครับ
ค่ะ ใช่ท่ามะกาค่ะ
เนี่ยนะเจ้าหน้าที่ปั๊มแก๊สก็บอกว่ามาด้วยความแรงแล้วก็เร็วมากครับพอมาถึงใกล้ๆตรงนี้ปรากฏว่ารถเสียหลักก็ไปชนฟุตบาทครับพอชนฟุตบาทปั๊บนี่ก็กระถลายออกไปไปชนที่บริเวณกำแพงของปั๊มแก๊สที่ว่านี้ทำให้สองคนนั้นเสียชีวิตคาที่รูปพรรณสันฐานไม่ต้องห่วงนะครับแหลกแล้วไม่ต้องอธิบายต่อไปนี่นะ
โอ้โห
นะครับนางสาวณช นภาชนกครับ เกิดฤทธิ์เป็นชาวจังหวัดนครปฐมนะครับที่ซ้อนมาท่านก็เสียชีวิตไปส่วนผู้ชายนั้นไม่ทราบนะครับว่าเป็นใครเพราะว่าเอกสารในตัวนั้นยังไม่พบครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือสันนิษฐานไว้สองอย่างครับก็คือว่าหนึ่งครับ
อืม มาเร็ว
มาเร็วแรงรถมันแรงด้วยอันที่สองก็คือว่าจะหลับในหรือเปล่าก็ไม่ทราบได้เพราะว่าขับดีๆนะครับมันแฉลบมาจนฟุตบาทอย่างเงี้ยแล้วก็เสยไปต่อเลยอย่างเงี้ยนะครับเอาระวังครับอันตรายเกิดขึ้นได้ตลอดแหละครับ
โอ้ นั่นน่ะสิ เกิดทุกวันเลยนะคะ
อืม
เหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
ครับ
ไปดูเรื่องใหญ่ค่ะ
อืมครับ
งานช้างเลย ช้างมา เจ็ดสิบ ตัว ลงไร่ใครสวนใครปวดหัวกันละค่ะ
โอ้
ไปดูตัวใหญ่มาเป็นโขลงๆเลยนี่
โอ้โห
มากันทีมุ่งหน้าไปไปไหนกันดี
ครับ
ไปกินข้าวโพดดีกว่า ข้าวโพดตอนนี้เขาใกล้เวลาจะหักกันแล้ว
อืม โอ้โห
อยู่เต็มไร่เลย ยี่สิบ ไร่หายแวบไปในพริบตาค่ะ
ขึ้นมาเลยขึ้นมา
นี่ชาวบ้านก็เห็นนะ แต่จะทำยังไงได้ล่ะ
อื
มันมากันแล้วค่ะที่อุทยานแห่งชาติทับลาน
มครับ
ตรงนั้นชาวบ้านเขาก็ไปปลูกข้าวโพดอยู่ตรงแถวๆใกล้ๆอุทยานนั่นแหละค่ะ
เออครับ
ชาวบ้านเองก็รู้นะว่ามันมา มันหิวค่ะ
เออ
ก็จัดเวรยามไปนอนเฝ้า แต่ถามชาวบ้านพอเจอช้างแล้วนอนเฝ้าแล้ว
อืมครับโอ้ดูสิ
จะทำยังไงก็ได้แต่สวดมนต์กันละค่ะอ้อนวอนเจ้าหน้าที่ไปช่วยผลักดันหน่อย
อ้าว
จะปล่อยให้ชาวบ้านผลักดันก็คงไม่ดีเป็นแน่ละค่ะ เพราะว่าช้างมันทั้งหิวด้วย และอาจจะดุก็เป็นได้อ่านลงมาที่ไร่ข้าวโพดไร่นี้ไปดูซิราบเป็นหน้ากลองเลยค่ะ
อื ม ครับ
มันวนเวียนเดินอยู่แถวๆนั้นนานแล้วที่ตำบลจระเข้หินอำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมานะคะ แถวอุดมทรัพย์วังน้ำเขียวมันก็ไปค่ะ ตรงไหนใครทำไร่ทำนามีแหล่งอาหารมันไม่รู้หรอกค่ะว่าโฉนดใครเป็นโฉนดใคร หิวก็เดิน พอเดินเจออะไรก็กินอยู่อย่างนั้นนะคะ แต่